เดนิเอล เลวี่ประธานสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะยอมรับฟังข้อเสนอขอซื้อแฮร์รี่เคนแบบเพียงเงินค่าตัวล้วนๆอย่างเดียวเท่านั้น ตลอดช่วงที่ผ่านมากระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเคนถือว่ารุนแรงอย่างมากโดยถึงขนาดมีรายงานว่าเจ้าตัวแจ้งกับสโมสรเองเลยว่าอยากย้ายทีมแล้วหลังจากที่เขายังไม่เคยได้แชมป์รายการใหญ่แม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ทำผลงานยอดเยี่ยมจนถึงขนาดยิงได้เป็นกอบเป็นกำถึงแม้เรวี่จะมีจุดยืนว่าไม่อยากเสียแฮร์รี่เคนไปแบบง่ายๆแต่เชื่อว่าหลายทีมที่คิดจะยื่นข้อเสนอขอซื้อดาวเตะรายนี้ก็ยังมีอยู่ดีเช่นแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดและเชลซีเป็นต้น หลังจากที่สเปอร์ต้องการเงินอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่อแลกกับการขายแฮร์รี่เคนทำให้มีข่าวลือว่าทีมเหล่านั้นคิดจะใส่นักเตะบางคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อลดจำนวนเงินลงสักหน่อย อย่างไรก็ตามเดอะซันบอกเลวี่ไม่สนใจข้อเสนอแบบแถมนักเตะแม้แต่นิดเดียวเพราะเขารู้ดีว่าทีมจำเป็นจะต้องทำการเสริมทัพครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ซึ่งการทำอย่างนั้นได้สเปอร์ก็ต้องมีงบเสริมทัพที่สูงพอตัวดังนั้นเขามองว่าเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์จะช่วยในด้านนั้นได้ เจอร์เกนคลินส์มันโค้ชชาวเยอรมันระบุมีการติดต่อพูดคุยกับเดนิเอล เลวี่ประธานสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์เรื่องตำแหน่งเฮดโค้ชที่ว่างอยู่จริงคลินส์มันอดีตศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันซึ่งเป็นที่รักของแฟนๆสเปอร์ จากการรับใช้ทีมสองช่วงเวลาที่ยิงไปสามสิบประตูจากห้าสิบหกนัดที่ลงสนามกลายเป็นหนึ่งในรายชื่อโค้ชที่มีข่าวนั่งเก้าอี้กุนซือไก่เดือยทองต่อจากโชเซ่มูรินโญ่ที่โดนไล่ออกเดือนเมษา ท็อตแนมคือท็อตแนมคุณจะรับฟังข้อเสนอจากพวกเขาเสมอสำหรับผมแล้วท็อตแนมมีความหมายมากกว่านั้นคลินส์มันที่มีประสบการณ์การคุมทีมชาติเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกทีมชาติสหรัฐอเมริกาและงานล่าสุดแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่แยกทางกับทีมไปตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ กล่าว ทันนี่เลวี่ใช้เวลาและความพยายามหาเฮดโค้ชคนใหม่มานานแล้วแต่ไม่สมหวังตั้งแต่เบรนแดน โรเจอร์ยูเลียน ไนเกลมันล่าสุดอันโตนิโอคอนเต้ปัจจุบันตัวเต็งคือเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษวางเป้าสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ยูโรและดาวซัลโวของรายการให้ได้ เคนถูกจับตามองในยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ไม่น้อยหลังโชว์ฟอร์มระห่ำในการเล่นให้กับสเปอร์ด้วยการยิง ยี่สิบสาม ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ในลีก คว้าทั้งตำแหน่งดาวซัลโวและแอสซิสต์มากที่สุด ดาวยิงสิงโตคำรามกล่าวถึงเป้าหมายในซัมเมอร์นี้ว่า ในฐานะกองหน้าหากคุณยิงประตูได้ก็หมายถึงคุณกำลังช่วยทีมนั่นคือเป้าหมายของผมเสมอเช่นเดียวกับการชนะ แน่นอนผมอยากคว้ารางวัลรองเท้าทองคำด้วยทว่าสิ่งสำคัญกว่าก็คืออยากชูถ้วยแชมป์ยูโร อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะทำด้วยวิธีไหนไม่ว่าผมจะยิงหรือคนอื่นยิงได้มันไม่สำคัญตราบใดที่ทีมเอาชนะได้ อี เอส พี เอ็น สื่อดังอ้างแหล่งข่าวภายในสโมสรที่ระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการให้แมนซิตี้ดึงตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าสเปอร์และแจ็คเกรีลิชกองกลางตัวรุกจากแอสตันวิลล่ามาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมคือสองนักเตะที่อยากได้ตัวมาเสริมทัพมากที่สุดในซัมเมอร์นี้ ทั้งเคนและเกรีลิชต่างก็ทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งทั้งคู่ได้รับคำชื่นชมจากสื่อและแฟนบอลอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร สองพันยี่สิบ ที่จะเปิดฉากในวันศุกร์นี้ด้วย